From the brain that I make, every trick that I break, they got treated the same way. Always strong, never take. Pow, pow, what you get?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับจอม rpcc ก็สำหรับใครกำลังตามหารถ เอส ยู วี Hybrid ทุกคนวันนี้พาเข้ามาแล้วทุกคนเนาะพามารีวิวกับเจ้า Haval นะทุกคนเนาะตัวนี้เป็นตัว HAVAL JOLION หนึ่งจุดห้า Hybrid Ultra คันนี้ของเราเลยทุกคนได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นโคตรจัดหนักจัดเต็มมาทุกคนเนาะตัวไฟหน้านะครับนี่ไฟ daytime running light แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะไฟหน้านะครับเป็นไฟ daytime สวยๆแบบนี้เลยเนาะและที่สำคัญไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับที่สำคัญตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะทุกคนเนาะเซ็นเซอร์มีให้รอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีตัวสลูปเนาะเป็นตัว panoramic มีให้ครบเลยเนาะล้อแม็กนะทุกคนเนาะอันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะตัวนี้จะเป็นตัวยางปียี่สิบสองเลยเนาะอ่ะกระจกพับข้างนะครับเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะทุกคนเนาะนี่มีตัวกล้องให้เห็นไหมนี่และส่วนของตัวรถนี่คือออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับอ่ะดูตัวข้างบนนะทุกคนเนาะซันรูฟนะครับเป็นตัว panoramic เลยนะอ่ะแล้วดูในส่วนของตัวออปชั่นภายในคันนี้นะทุกคนเนาะพามาดูเลยนะครับบอกเลยว่าภายในคือโคตร luxury นะทุกคนเนาะเป็นสีเบาะสีครีมแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยเบาะด้านหน้าก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับมีในส่วนของตัวจอ touch screen ใหญ่ๆมาให้นะทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับระบบควบคุมความเร็ว cruise control นะตัว blind spot monitoring มันมีให้อยู่ครบเลยนะครับเนาะนี่นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็คือนั่งกว้างนั่งสบายนะครับน่าใช้งานสุดๆเนาะใครกำลังตามหารถครอบครัว เอส ยู วี เป็นระบบไฮบริดไปใช้งานนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ที่สำคัญยังสามารถพับเบาะอิสระได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับทุกคนเป็นการพับเบาะเรียบไปเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับใครที่มีสัมภาระเยอะอยากเอาไว้ข้างในนะทุกคนเนาะก็สามารถพับเบาะเก็บไว้ได้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถ เอส ยู วี ไซส์ประมาณนี้อยู่เป็นไฮบริดนะคันนี้คนน่าตอบใช้คนน่าใช้งานนะทุกคนเนาะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างนะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับทุกคนเนาะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะทุกคนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับทำงานควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะทุกคนในส่วนของตัวห้องเครื่องก็บอกเลยว่าสวยงามน่าใช้งานสุดๆนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับทางเต็นท์เรารับประกันให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนระบุลงสัญญาซื้อขายเลยนะครับกำลังตามหารถ HAVAL JOLION ตัว หนึ่งจุดห้า Hybrid Ultra อยู่มาดูได้เลยนะทุกคนเนาะคันนี้น่าใช้งานสุดๆนะครับหากสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ